สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมคะ ธนบัตรเป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนในการแลกเปลี่ยน ซึ่งสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ธนบัตรจะใช้ควบคู่ไปกับเหรียญกษาปณ์ แต่โดยทั่วไปแล้ว ธนบัตรมักใช้สำหรับเงินจำนวนมาก สำหรับเหรียญกษาปณ์ใช้กับเงินจำนวนน้อย หรือเศษสตางค์ค่ะ ประเทศไทยได้นำธนบัตรออกใช้เป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2445 ตามพระราชบัญญัติธนบัตรสยาม รัตนโกสินทร์ศก 121 โดยมีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติหรือกระทรวงการคลังในปัจจุบัน เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลการสั่งพิมพ์และนำออกใช้ธนบัตรภายในประเทศ จนกระทั่งมีการจัดตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้น เมื่อพ.ศ. 2485 กิจการทั้งปวงและอำนาจในการดำเนินการเกี่ยวกับธนบัตรจึงถูกโอนไปอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของธนาคารแห่งประเทศไทย ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2512 ธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถจัดตั้งโรงพิมพ์ธนบัตรขึ้นเป็นผลสำเร็จ จึงได้พิมพ์ธนบัตรขึ้นใช้เองภายในประเทศ มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ภาพที่พิมพ์บนธนบัตรนั้นจะมีสองด้าน คือด้านหน้าและด้านหลัง ภาพประธานที่พิมพ์บนธนบัตรด้านหน้านั้น จะเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของรัชกาลในปัจจุบันนั้นๆนะคะ ส่วนภาพหลังธนบัตรนั้น ก็มักจะเป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของประเทศในแต่ละยุคสมัย โดยเฉพาะมักจะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ค่ะ อาจกล่าวได้ว่าธนบัตรคือบันทึกประวัติศาสตร์ฉบับย่อที่สะท้อนอุดมการณ์ทางการเมืองและพัฒนาการทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ นายฮันเดอร์เฮช นักประวัติศาสตร์ด้านเงินตราชาวดัตช์ได้อธิบายไว้อย่างน่าสนใจว่า ภาพบุคคลบนธนบัตรมักเลือกใช้ภาพของบุคคลสำคัญของชาติ และมีความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เงินนั้นมีความน่าเชื่อถือและมีค่า นอกจากนี้ภาพที่ใช้ประกอบยังบ่งบอกอัตลักษณ์และภาพลักษณ์ของแต่ละชาติอีกด้วย ดังนั้น ภาพบนธนบัตรจึงนับเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เผยแพร่ภาพลักษณ์ของสถาบันชาติและสถาบันกษัตริย์ในระดับชีวิตประจำวันและพื้นที่สาธารณะได้กว้างขวางนับตั้งแต่เริ่มใช้ธนบัตรมาในสมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบันค่ะ และในคลิปนี้บัวบุษบง story ขอนำเสนอเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งที่ปรากฏภาพอยู่เบื้องหลังธนบัตร ฉบับละ 1,000 บาทนะคะ ภาพด้านหลังของธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท ที่มุมล่างด้านซ้ายมือนะคะ เราจะสังเกตเห็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโน้มพระวรกายลงไป ทักทายกับ คุณยายท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณยายท่านนี้ก็คือคุณยายตุ้มจันทนิตค่ะ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จกลับจากนมัสการพระธาตุพนม ผ่านเส้นทางบ้านธาตุน้อยศรีบุญเรือง เพื่อเสด็จประทับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ในระหว่างทางมีราษฎรมาเฝ้ารอรับเสด็จเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางราชการได้กำหนดจุดสามแยกบ้านธาตุน้อยศรีบุญเรือง เป็นที่สำหรับเฝ้ารอรับเสด็จ คุณยายตุ้มจันทนิตซึ่งมีอายุ 102 ปีณขณะนั้น ได้ให้ลูกหลานพามาเฝ้ารอรับเสด็จ เพื่อเฝ้าชมพระบารมีแต่เช้า โดยได้นำดอกบัวสายสีชมพูมาด้วย แต่ก่อนเวลาเสด็จเจ้าหน้าที่ได้ทราบว่ามีคุณยายซึ่งมีอายุมากถึง 102 ปี มาเฝ้ารอรับเสด็จด้วย จึงได้พาคุณยายมารอเฝ้ารับเสด็จที่แถวหน้าสุด เพื่อให้ได้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตั้งแต่เช้า สาย เที่ยง จนบ่าย เปลวแดดเจิดจ้าร้อนแรง ดอกบัวสีชมพูจำนวน3ดอกในมือที่เหี่ยวย่นของคุณยายตุ้ม จึงเริ่มเหี่ยวโรย แต่หัวใจรักและภักดีของคุณยายตุ้ม ยังคงเบิกบานเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและศรัทธาจนกระทั่งเมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาถึงตรงหน้าที่แม่เฒ่ารอรับเสด็จอยู่แม่เฒ่าได้ยกดอกบัวขึ้นทูลเกล้าถวายแสดงความจงรักภักดีอย่างสุดซึ้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงโน้มพระองค์ลงมาต่ำที่สุด จนพระพักตร์แนบชิดกับศีรษะของคุณยาย แย้มพระสรวลอย่างเมตตาพระหัตถ์แตะที่มือซึ่งกร้านคล้ำของคุณยายอย่างอ่อนโยนไม่มีใครรู้ว่าทรงกระซิบคำใดกับคุณยาย แต่แน่นอนว่าคุณยายตุ้มไม่มีวันลืมเช่นเดียวกันกับที่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นไม่ทรงลืมราษฎรคนสำคัญที่เข้าเฝ้าในวันนั้น หลังจากที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครแล้วทางสำนักพระราชวังได้ส่งภาพรับเสด็จของคุณยายตุ้มพร้อมพระบรมรูปหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์ผ่านมาทางอำเภอธาตุพนมให้คุณยายตุ้มไว้เป็นที่ระลึก พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้อาจมีส่วนชุบชีวิตให้คุณยายตุ้มอายุยืนยาวขึ้นอีกด้วยความสุขต่อมาอีก3 ปีเต็มๆโดยคุณยายตุ้มจันทนิตถึงแก่กรรมเมื่อปีพ.ศ. 2501 หลังจากนั้นลูกหลานได้สร้างธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิของคุณยายตุ้มจันทนิตไว้ณหน้าบ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 11 ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในบริเวณพื้นที่2 งาน โดยยกผืนดินดังกล่าวให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ สมบัติของแผ่นดินค่ะ ภาพที่คุณยายตุ้มจันทนิตทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกบัว3 ดอก ถ่ายโดยอานัทบุญนาค ช่างภาพส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งภาพนี้ถูกเรียกว่า ภาพดอกไม้แห่งหัวใจ ซึ่งทำให้ประชาชนชาวไทยซาบซึ้งในพระจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณยายตุ้มจันทนิต ซึ่งปรากฏอยู่ด้านหลังของธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ซึ่งในคลิปหน้าบัวบุษบงจะพาท่านไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ